พัฒนาก้าวกระโดด วิภาวี กราฟสถิติเกมรุกรับในลีกเกาหลีรอบ 4 พุ่งสูงปรี๊ด วันที่ 20 มกราคม 2567 ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล 2023-24 รอบ 4 ฮุนไดฮิลสเตรทของมดวิภาวีสีทองเอาชนะกวางจูเปปเปอร์แบงค์ไปแบบสุดมัน 3-1 เซต 25-9 2-9 3-1 2-8 2-6 และ 25-19 ก่อนเริ่มเกมได้แสดงสถิติส่วนตัวของมดวิภาวีสีทองโดยเธอมีพัฒนาก้าวกระโดดสุดๆกราฟสถิติเกมรุกรับในรอบที่ 4 สูงกว่ารอบที่ 1-3 อย่างเห็นได้ชัดและนี่คือสถิติเกมรุกเกมรับของเธอทั้ง 4 รอบ รอบที่ 1 การโจมตี 35% การรับ 34% รอบที่ 2 การโจมตี 41% การรับ 38% รอบที่ 3 การโจมตี 36% การรับ 33% รอบที่ 4 การโจมตี 45% การรับ 51% โปรแกรมต่อไปฮุนไดฮิลสเตรทมีคิวพบกับกวางจูเปปเปอร์แบงค์ในวันที่ 31 มกราคม 2567 เวลา 17 นาฬิกา